สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.โสภา ชุติมนต์ชาชวน ราชบัณฑิตทางจิตวิทยา ดิฉันเป็นประธานคณะกรรมการศึกษาและพัฒนาความรู้ทางจิตวิทยาและสังคม Ratchabandit Thai Channel ค่ะ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยแต่งตั้งโดยนายก Ratchabandit Thai Channel เพื่อให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา บทบาทหน้าที่ที่สำคัญก็คืออันที่หนึ่ง คณะเราจะพยายามหาคำตอบนะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูล ที่ยุติเกี่ยวกับประเด็นและปัญหาต่างๆของสังคมซึ่งเป็นวิกฤตอยู่ในปัจจุบันนี้ และจะทำเป็นความรู้อย่างเป็นระบบ เผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการจัดทำแล้วเนี่ยไปสู่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของเราเริ่มตั้งแต่นักเรียนเลย พัฒนาขึ้นมาเลย นิสิตนักศึกษา นักวิชาการและนะคะประชาชนทั่วไปค่ะ ก็คงต้องย้อนไปก่อนย้อนขึ้นไปก่อนนะคะในการประชุมของคณะกรรมการครั้งที่ 16 ปีพ.ศ. 2568 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นะคะที่ผ่านมาสืบเนื่องจากปีงบประมาณปีพ.ศ. 2568 คณะกรรมการเนี่ยได้ทำการศึกษาเรื่องเยาวชนอยู่รอดปลอดภัยได้ในสังคมยุคดิจิทัล พบว่าต้นตอของปัญหาสังคมเนี่ยมีความซับซ้อนนะคะมากขึ้นมากขึ้นทุกที และปริมาณปัญหาก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วย และเมื่อพิจารณาจากรากเหง้าขอใช้คำไทยแท้ๆเลยของปัญหาและทางออกของปัญหานะคะในสังคมไทยเนี่ย ที่ทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมควรให้ความสำคัญมากขึ้นก็คือ การนำกลไก สังคมจิตวิทยามาเป็นเครื่องมือในการเติมพลังจากภายในตัวบุคคล นะคะที่จะส่งผลในเชิงโครงสร้างทางสังคม ให้สมาชิกของสังคมมีภูมิคุ้มกัน ใช้สติใช้ปัญญาสร้างความรักความสามัคคี โดยมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมเพื่อการขับเคลื่อนทางสังคม เมื่อถามปี 69 ในปีงบประมาณปี 2569 คณะกรรมการจึงวางกรอบแนวทางปฏิบัติแนวทางการศึกษา และจัดทำข้อเสนอทางจิตวิทยาเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางออกในการพัฒนาประเทศ มุ่งเน้นด้านสุขภาพจิตนะคะให้สมาชิกของสังคมเนี่ยมีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง เราต้องยอมรับต้องมีสุขภาพจิตเข้มแข็งก่อนเพราะว่าสุขภาพจิตที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่ง ปัจจุบันเนี่ยวิกฤตมากเข้มแข็งไม่พอต้องแข็งแกร่งด้วยนะคะของสมาชิกในสังคมไทยจะสามารถลดวิกฤตนะคะทางสังคมจิตวิทยาลงได้ ในยุคดิจิทัลซึ่งทุกคนกำลังมองกำลังเป็นห่วงกันอย่างมากนะคะว่ายุคนี้ หรือในยุคสังคมปัจจุบันเนี่ยที่กำลังอยู่เราเนี่ยโดยมีเป้าหมายก็คือ คณะกรรมการทั้ง10ท่านหนูก็มีรายชื่อมี list อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง10ท่านจะศึกษาสภาพปัญหาและเสนอทางออกของสังคมตามแนวทางข้างต้นต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าเราเน้นทางออกเป็นสำคัญทุกคนทราบปัญหาดีถามรู้หมดเลยทางออกจะให้ทำอย่างไรได้คณะกรรมการชุดนี้จึงเน้นทางออก ของการแก้ปัญหาซึ่งจะครอบคลุมในประเด็นต่างๆกันต่อไปนี้ สภาพความเป็นอยู่อันที่หนึ่งสภาพความเป็นอยู่ด้านการดำเนินชีวิตที่ฝืดเคืองปัจจุบันต้องยอมรับ ปัญหาที่รุมเร้าในชีวิต สภาพวิกฤตปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมหรืออย่างนี้มีศัพท์ที่เขาใช้คำว่าภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชายแดน การก่อการร้ายซึ่งกำลังฮิตเลยได้ยินกันทั่วไปเลยนะคะนอกจากนั้นก็มีปัญหาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ปัญหาการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ออนไลน์ซึ่งฉันเองก็ตกโดนมาแล้วเหมือนกันตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพสุขภาพจิตแย่มากนะคะถ้าคนที่มีสุขภาพจิตที่แข็งแกร่งสุขภาพจิตที่ดียังมีทางออกนะคะมันตกใจทุกคนตกใจทุกคนตกหวาดหวั่นทุกคนเครียดแต่ยังระงับโดยใช้สติ ใช้ปัญญาเพื่อชะลอรับหลังให้มันสามารถอยู่ในสังคมต่อไปได้ นอกจากนั้นก็มีปัญหาการขยายตัวของการค้ามนุษย์ ทำกันโจ๋งครึ่มเลยนะคะน่าห่วงใยมากเลย ค่ะดีมากเลยเพราะเราต้องการเผยแพร่ไปยังสู่นะคะกลุ่มเป้าหมายที่ได้บอกไปแล้วทั้งนักเรียนนะคะนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปนักวิชาการต่างๆผู้สนใจเนี่ยถ้าเผื่อสนใจนะคะสามารถติดตามบทความนะคะทางวิชาการได้ที่เว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของ Ratchabandit Thai Sapa สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะคะ คณะกรรมการทั้ง10ท่านเรามีกัน10ท่านค่ะคณะกรรมการทั้งทีมนะ10ท่านเนี่ยจะเริ่มมีการศึกษาพิจารณากลั่นกรองบทความทางวิชาการ ในการที่จะออกเผยแพร่ภายใต้กรอบแนวคิดข้างต้นที่ดิฉันได้เรียนให้ทราบแล้วนะคะ เดือนละ1ประเด็นประเด็นที่เมื่อกี้นี้กล่าวมานะคะ1ประเด็นซึ่งจะทยอยนำเสนอ นะคะทั้งสภาพปัญหาและทางออกซึ่งดิฉันได้เรียนให้ทราบแล้วว่าอันนี้คือจุดหลักของคณะกรรมการชุดนี้เราจะเสนอแนะทางออกให้ว่าเมื่ออยู่ในขั้นที่มันจมทางแล้วควรออกยังไง ไม่ใช่ว่าปล่อยตัวหรือทำตัวเองไม่ทางออกนะคะ สำหรับผลการดำเนินงานที่สำคัญต่างๆของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ QR code ท้ายคลิปนี้ค่ะ ก็ทางคณะกรรมการศึกษาและพัฒนาทางด้านจิตวิทยาและสังคมนะความรู้ทางด้านจิตวิทยาและสังคมต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับท่านผู้สนใจเพราะเราจะได้ช่วยกันแก้การแก้ปัญหาซึ่งเป็นวิกฤตเนี่ยต้องแก้ในรูปแบบที่เป็นองค์รวมไม่อย่างนั้นจะไม่เกิดผลนะคะและที่ได้สนใจติดตามผลงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะคะมาโดยตลอด ซึ่งเรามีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบทั้งการให้ความรู้นะคะการประชุมการจัดการสัมมนาทำหลายรูปแบบเลยค่ะมีบทความเผยแพร่ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งในเชิงวิชาการ และสามารถที่จะนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงค่ะในชีวิตประจำวันของท่านทุกท่านขอบคุณค่ะ